ครับทุกท่านพี่น้องชาวครีเอเตอร์ พาเลาะชมทุ่งนาบรรยากาศยามเย็นนะครับ ยามเย็นยามค่ำแลงนี่แหละครับ ว่าบ้าน ทุ่งบ้านนาเราเนี่ยมันสวยงามขนาดไหนนะครับ ทิวเขา นะครับ ต้นข้าวนะครับ นี่นะครับคือส่วนหนึ่ง นะครับ คลองเล็กๆส่งน้ำเข้านานะครับ ก็ ก็เปรียบเสมือนเหมือนเส้นเลือดอะเนาะ ทำการเกษตรก็ต้องมีน้ำแต่ช่วงนี้เป็นเป็นหน้าแล้งหน้าหนาวนะครับหน้าหนาวก็มีบ้าง จะแห้งไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ทาง หน่วยงานเขาก็ดูแลดีนะนะครับดูแลดี นะครับ พยายามที่จะไม่ให้น้ำขาด ถึงจะไม่มากก็ยังพอปลูกพืช ที่ว่าใช้น้ำน้อยได้หลังรุ่นนี้ออกก็คงจะปลูกได้พืชที่ใช้ใช้น้ำน้อยๆนะนะครับ นี่คือบรรยากาศ ตะวันใกล้ลับทิวเขานะครับ เป็น ท้องไร่ท้องนามีเสียงกบเสียงเขียดนะครับ แผนกล้องไปรอบๆนิดหนึ่งนะครับ ก็ดูสวยงามเป็นธรรมชาตินะครับ มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งของทุ่งนา ฝั่งนี้ก็จะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นมา จะรับขอบฟ้าชัดเจนขึ้นนิดนึงนะครับ เทือกเขาทิวเขาเขานี่เป็น กั้นระหว่าง อำเภอบรรพตกับอำเภอเขตอำเภอขานุนะ ถ้าข้ามเขาลูกนี้ไปก็จะเข้าเขตอำเภอขานุเลยนะครับ ไม่ใกล้และก็ไม่ไกลมากนักนะครับพอไปพอมาว่างั้นเถอะ เป็นเขตติดต่อนะครับ ก็ ขับรถไปก็ไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นภาพที่สวยงามของทุ่งไร่ปลายนานะครับ ยามเย็นนะครับโอ้สวรรค์บ้านนาแท้ๆนะครับ ฝั่งคลองนะครับ นี่เป็นคลองหลักสายหลักนะครับ ซึ่งน้ำก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ แกถึงบอกว่า อีกไม่นานก็จะใช้ปลูกพืชที่ที่ใช้ใช้น้ำน้อยนะได้นะครับ แต่ถ้าใช้น้ำมากๆอย่างข้าวก็คงจะปลูกไม่ได้เพราะมันเป็นช่วงถัดไปจะเป็นหน้าแล้งนะครับ ฝั่งคลองท้องนานะครับบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งสบายๆนะครับ นี่ก็อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มี ที่ผมยืนเดี๋ยวจะมีท่อกั้น แล้วก็จะมี ท่อระบายน้ำออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เสียงนกเสียง สิงสารสัตว์ก็เข้ากลับรังนะครับเป็นธรรมชาติของเขาแล้วครับ นี่ครับ ก็ยังพอมีปลาปลานี่จะคงเป็นคงจะเป็นพวกปลาเล็กนะครับปลาซิวนะครับ นี่นะครับน้ำท่า แต่หน้าฝนนี้ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะนะครับ ไม่ไม่ค่อยท่วมง่ายๆเหมือนกันเพราะมีมีคลองทั่วทั้งตำบลนะครับ นี่ก็เป็นทุ่งข้าวเขียวขจีนะครับ เขียวงามตานะครับทุ่งข้าวเขียวขจี นะครับ ท้องไร่ท้องนา ก็จะเป็นถนนไปไร่ไปนานะครับพี่น้อง ชาวเกษตรกร เขาก็มาไร่มานา เป็นบรรยากาศอากาศดีมากนะครับในขณะที่ถ่ายเนี่ยอากาศค่อนข้างดีนะครับ ไม่ร้อนไม่หนาวอากาศกำลังพอดีพอดีนะครับ อ่า จะมีลมโชยนิดๆนะครับโชยนิดหนึ่งนะครับ กำลังดีนะครับ พยายามที่จะแผนกล้องพยายามที่ช้าๆให้ภาพสวยที่สุดเท่าที่จะสวยได้เนาะ ให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ นั่นก็เป็น ถ้าปัจจุบันเขาเรียกว่าห้างนาถ้าแต่ก่อนเป็นเถียงนานะ สวยงามครับ